อะไร มันเปิดถูกด้านไหมเนี่ย เฮ้ยลังนี้ไม่เคยถูกเปิดเลยว่ะ ไอตัวลังที่แล้วอ่ะ มีรอยเปิด เปิดออกมาดู
ว่าสีอะไรพวกนั้นมั้ง
อัน มั้งไม่รู้แต่อันนี้คือไม่ได้เปิดเลย
อะไรนะ
เออ
อุ้ยเอ้สายอย่างยาวอะ
ก็ใช่ไงก็เป็นมอนิเตอร์ไงก็บอกแล้ว
แต่ว่าข้อเสียมันคือมันเสียบกับ iPad ไม่ได้เนี่ยแบบว่า
ชิงหมอน
อะไรนะ
จ้า โอ้ ขา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว Neolution Sport นี่ ที่เท้าแขน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีไม่รู้ไหนซ้ายไหนขวา คู่มือ กรอบ น้ำ อ่าอย่าเพิ่งแทะแต่แมว นักเพลง วิ่งวิ่งวิ่ง ใช่ อุ้ย ให้โอ้โหอุปกรณ์ให้มาเป็นกล่องแยกเลย โอเคอันนี้น่าจะเป็น ตัวปรับสูงต่ำ ค่อยๆแกะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นล้อ ห้ามกาวนะ สั่งเก้าอี้มานะไม่ใช่ที่รับเล็บแมวหลบหน่อย อ่าแล้วสุดท้ายพื้น โอเคลบครบ อ่ะคราวนี้นั่นน่ะเริ่มแล้วนั่นน่ะจะรับเล็บแล้วรับแล้วรับเลยเลย เลยเอารับเลยเอารับเลย ยกให้ยกให้เอาไป แมวบอกฉันจองฉันจอง ไปไว้ตรงไหนดีอะ ให้แมวไปรับเล็บ แม่บอกฉันขอรับเล็บหน่อย เออให้รับตะกล่องไป มาชิ้นแรก ปรับหน่อยกลัวกล้องจะคว่ำ โอ้ต้องไปเอาเซ็ตน็อตมาก่อนเอาเซ็ตน็อต น็อตกับล้ออยู่ในนี้ อ่า น็อตแบบนี้ แล้วก็มี ล้อ โอ้โห ล้อสีขาว อ้าว กระบอกโช้คไม่มีอ่ะ เกิดเรื่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูที่อยู่ไหน อันนี้ฝาครอบด้านข้าง หวังว่ากระบอกโช้คจะอยู่นะ เก้าอี้ไม่มีกระบอกโช้คสนุกแหละ โอ้ อยู่นี่ กระบอกโช้ค อ่า แล้วก็เมื่อกี้นี้ ตัวปรับ อะไรนะ ตัวปรับขึ้นลงสูงต่ำ อ้าว เอาอะไรก่อน ใส่พนักพิงก่อนเนาะ พนักพิงเอา เอาคู่มือไปไหนแล้ว คู่มือบอกว่าน็อตเบอร์อะไร อืม น็อตมี เอ็ม สี่ เอ็ม แปด กับ เค สอง ใช้น็อต M ใช้น็อต M ข้างละสองตัว น็อต M M คือเบอร์ที่ใหญ่ที่สุด เบอร์ใหญ่สุด อ๋อ รู้แล้ว เป็นน็อตที่เป็นกันลื่นในตัว ไม่เหมือนกับ ยี่ห้อหนึ่ง อันนั้นใช้น็อตธรรมดากับแหวนกันลื่น อันนี้ก็ง่ายดี ไปแบบ ใส่ได้เลย นี่ก็ นี่ใส่ไม่เข้า ไม่ทำไมใส่ไม่เข้า ควรจะต้องใส่ให้เข้า โอ้ข้างไหนล็อก อ๋อ ใส่ต้องใส่ข้างที่มัน ไม่ฟิตก่อนไหม
เย้ ฟ้ามันเจอจริงๆฟ้านี่นี่นี่
จ๋า
วิ่
โอ้ยยะ น้องได้แมวแบรนด์เนมใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้หาเก่งเนาะน้อง
มันรู้จัก แม่ออกมาเร็ว ใส่ผ้า ใส่ใส่ผ้าวิ่ เพิ่งรู้นะของแบรนด์เนี่ยมันไปอยู่ที่ร้านขายของเล่นสิบบาทแต่ได้ แต่ครั้งก่อนก็เจอกบราคาแพงแต่ดันไปอยู่ที่ร้านยี่สิบใช่ไหม
เห็นแต่หลังผู้ประกอบ
ใช่ไหมป๋า ของแบรนด์เนมดันไปอยู่ในร้านยี่สิบ
จ้า
งงนะ
อ๋อ
ตลกอะ งงแทนตลกอีก หมอนสองใบ
อ๋อน้องจะลงไปอยู่ในรัง ได้ได้
แมวหนึ่งตัว Perfect อันนี้ของปลอมเลยแหละ ป๋า
เออ
ป๋าดู
จ๋า
อันนี้ของปลอมแล้ว
เอ้าลืมเครื่องมือ หมุนด้วยมืออยู่ตั้งนานเนี่ยเครื่องมือนี้
เฮ้ย
อ่าโอเค ระวัง ของมีคมทิ่มเบาะ โดยเฉพาะเล็บแมว
บูล็อกอาคุชาพับเลียนหน่อย บูฟล็อก พ็อกก็สเปนิวฮิปโปไลออนฟล็อกโกลเด้นรีเวอร์ทรีฟ็อก
โอ้ จะเพิ่งให้ตึง เดี๋ยว ข้างนู้นขัน จะเบี้ยว โอ้ลืมไปทำวิดีโอเป็นแนวตั้งอยู่แล้ว อันนู้นก็เป็นแนวตั้ง อันนี้ก็เป็นแนวตั้ง ลืมทุกทีเลย
เฮ้ยป๋ามันนอนท่าตามรูปได้จริงๆอะ
จ๋า จ้า
รูปเห็นมันนอนท่าไหนพอของจริงมันก็นอนท่านั้นได้ <laughs> นอนท่าเดียวกันตัวเดียวกัน ป๋า
จ๋า
ยังมีสีอื่นอีก นี่ยังมีสีนี้อีก ป๋า ป๋า
จ๋า
คล้ายๆเป็นเป็นบริษัทเดียวกันกับตัวนี้แต่แค่คนละสีกัน
เอาข้างนี้มีน็อตให้ปรับได้ โอ้ แต่ข้างนี้กลับกลายเป็นน็อตฟิก อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องใส่เซตนี้ก่อน เพราะเซตนี้เป็นเซต fix โอ้ ส่วนข้างนี้เป็นตัวปรับเบี้ยว ถ้ามันเบี้ยว นี่ไง ซึ่งมันโดนฝั่งนู้นล้างไปแล้ว อ๋อ อ่ะไม่เป็นไร ขันให้ตึง
ได้แมวแบรนด์แดงมา เรียกอย่างอื่นแล้วตอนตอนแรกตอนที่มาที่มาครั้งแรกน้องก็เห็นในตัวนี้นั่นแหละ
โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มีติดขัดไหม โอเค ไม่ติดขัด ได้ร้อยแปดสิบเลย โอ้โห เออจริงด้วย เงือบไปเลย โอเค จริงจะเข้าว่าร้อยแปด อ้าว ต่อไปก็ประกอบขา โอ้โห ข้างใต้ก็ แมวลักกาวลุยเลยครับเนี่ย ไม่ได้เขาไม่ได้ออกแบบมา เพื่อทนตีนแมวซะหน่อย <laughs> อ้าวประกอบล้อ ล้อประกอบง่ายมากกดเข้าไปเลย แกะไป นี่ฮะ ใส่แบบนี้ ทิ่มเอาทิ่มเอาเลย ล้อขาวด้วย ใครชอบความคลาสสิก รถยนต์ยางขาวเป็นเก้าอี้ล้อขาวโอเคเรียบร้อย แล้วก็เอา วางลง เอาอันนี้ วางลงแบบนี้ โดยไม่ต้องใช้อะไรล็อกเลย วางลงไปเฉยๆเลย แค่นี้เอง อันนี้ สามท่อน ที่ได้หดได้ ก็ครอบลงไป อย่างนี้ โอ้ ต่อไปคู่มือบอกน็อตเบอร์อะไรก็เหลือเท่าที่เหลือแล้วนะ เป็นน็อต สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า น็อตเบอร์ อะไรแล้วไม่รู้ <laughs> เหลืออยู่เก้าตัว เอาไว้ยึดเบาะ ไปยึดขากับที่เท้าแขน เอาไป เอานี้ใส่ก่อน เขาจะบอกด้านหน้าไว้ด้วย แล้วก็ทาบลงไป แล้วก็ใส่น็อต ไม่มีรูไหนฟิก ปั่นได้หมดเลยนะ ตาแล้ว เพิ่งอัด ยังไม่อัด ขัดเบาๆของติด อ่าโอเคอัดแล้วนะ เหมือนจะแหก อันนี้ อัดเต็มเหนียวอีกหนึ่งครั้ง อืมอืม อืม อืม อ่า อ่าคราวนี้ก็เอาขึ้นเสียบ ปัญหามองไม่เห็นคราวนี้ โอเค อ่า ลืมเลยเปล่า ลืมที่เท้าแขน ไม่เป็นไร อ่ามาดูกันที่เท้าแขนอยู่ไหนแล้ว อ่ามีแมวแอบมีแมวแอบ อ่ามาข้างนี้ บอกซ้ายบอกขวาให้เราไหมเนี่ย ไม่มี นะดูก่อน อาจจะมีแต่มองไม่เห็น ทายไม่ถูกเลยเพราะไม่บอกซ้ายบอกขวา แถมมัน บิดอ้อโอเคเข้าใจแล้ว งั้นก็ ต้องเดาแล้วแหละ ไม่ก็ต้องไปดูคู่มือ คู่มือ มีตรงไหนที่เราลอดตาไปมองไม่เห็น ข้างนี้บอกไหม บอกสักข้างก็ยังดี ใช้ความรู้สึกก็ รู้สึกไม่ออก คู่มือ คู่มือ อะไรละคู่มือ โอเค คู่มือก็ไม่ได้บอกลักษณะข้อสังเกตใดๆให้เลย ว่าข้างไหนควรจะเป็นซ้าย <laughs> ควรจะเป็นขวา เออ คู่มือไม่บอกซ้ายขวา เจ้านี่ก็ไม่บอกซ้ายขวา อยู่นี้ก็ได้ อยู่อย่างนี้ก็ได้ เราเอาความรู้สึกแล้วกันเนาะ
If you want to know.
อาจจะจุดปืนแดง โอเค น่าจะประมาณนี้ โอ้ โอเค อ่า ไม่มีฝาปิดรูนี้ให้ใช่ไหม ไม่มีฝาปิดรูให้ เอ้า เกินมาหนึ่งตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ spare part อะไร อ่ะ สุดท้ายใส่ฝาครอบแล้ว ไม่ต้องขึ้นมารับเล็บนะแมวนะ อืมน็อตเดิมที่บริษัทเขาขายขายให้แน่นแล้ว อันนี้มีเลื่อนนิดหน่อย ไม่เป็นไร เจตนาเหมือนจะไม่มีฝาปิดรูให้ โอเค หมด เครื่องมือครบ โอ้ ใส่เบาะ เบาะ หนุนหลัง เหมือน ตัวอื่นครับ <laughs> อย่าเพิ่งรับเล็บที่คอ ไม่ใช่อุปกรณ์รับเล็บแมวนะ ได้โปรดอย่า ไม่ โอเคอันสุดท้าย อืม อื จริงๆหนังก็ คือดีคือกันแล้วนะ ไม่รู้อยู่บนอยู่ล่างใส่ สี สีของหมอนบอกไม่ถูกว่าแดงควรจะอยู่บนหรืออยู่ล่างดี รูปภาพประกอบความสำเร็จไม่มี ตามชอบแล้วกัน เออ เอาหมอนรองคอขึ้น หมอนรองหลังลงให้ชอบสูงไป โอเค ชันไป โอเค เรียบร้อย เก้าอี้ดูดวิญญาณแน่นอน อ๋อ นี่ปรับขึ้นลง แถมปรับ ออกนอกเข้าในได้ด้วย มันมีวัตถุประสงค์อะไรเปล่าไม่แน่ใจ แต่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยแน่นเลย แต่ก็อาจจะดีก็ได้นะ ความที่มันไม่แน่น ช่วยให้เรายุกยิกยุกยิกก็ตามเราไปด้วย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ สบายแหละ ไป แววเล่น